วิธีที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเขียนนะคะ และสิ่งนี้นะคะครูเขียนทุกวันทุกเช้าตื่นนอนมานะคะครูจะแบ่งเวลาในการเขียน bullet journal ค่ะ และใน part นี้นะคะคือการเขียน affirmation นั่นเองค่ะ การเขียน affirmation คือการเขียนที่เรานะคะสื่อสารกับตัวเองค่ะ การเขียนที่จะทำให้คุณสำเร็จได้นะคะ ไม่ใช่เขียนอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการเขียนในลักษณะของการสื่อสารว่าตัวคุณเป็นอย่างไรค่ะ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณอยากมีเงิน 1 ล้านแรกนะคะ ให้คุณนะคะเขียนไปเลยค่ะว่า ฉันจะมีเงิน 1 ล้านแรกนะคะ ภายใน 1 ปีค่ะ และนี่คือสิ่งที่มันเป็นการเขียนแบบ affirmation คือคุณเขียนไปเลยค่ะว่าคุณอยากได้อะไร คุณอยากเป็นแบบไหน คุณมีเป้าหมายอะไรนะคะ คุณบอกไปเลยค่ะว่าคุณเนี่ยเป็นแบบนั้นแล้วนะคะ การเขียนแบบนี้นะคะ มันช่วยให้เรานะคะ สมองของเรานะคะ จดจำค่ะ และมันเหมือนเป็นการสั่งนะคะ จิตใต้สำนึกนะคะ ที่อยู่ภายในของเราด้วยค่ะ ให้เขานะคะไปลงมือทำสิ่งนั้นค่ะ และตัวคุณร่างกายของคุณการกระทำของคุณในแต่ละวัน คุณก็จะเริ่มลงมือทำและมองหาสิ่งนั้นค่ะ และสุดท้ายแล้วมันจะเป็นจริงในที่สุดค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะ อาหารสมองแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครูไว้นะคะ ที่เพจ Passion to Win วันนี้ทุกคนมีการบ้านนะ ถ้าอยากสำเร็จไปเขียน affirmation ทุกๆเช้าก่อนที่คุณนะคะ ไปทำกิจวัตรประจำวันอะไรก็แล้วแต่นะ เขียนสิ่งนี้ก่อนนะคะ วันนี้ครูไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ